สวัสดีครับ ผมนาย Pakkhaphol Lonluea รหัสนักศึกษา 116110462039-7 ครับ ในวิดีโอนี้ผมจะสาธิตการทำข้อสอบของวิชา database system ในข้อที่ 11 นะครับ โดยโจทย์มีอยู่ว่า มี employee ที่ทำงานแต่ละปีกี่คน เช่น 1994 จำนวน 7 คนนะครับ โดยจะมีการดำเนินการต่อไปนี้นะครับ SELECT select this T distinct this C T distinct distinct sub T substring sub str substring hire_date 9 5 hire hire count EMPLOYE count employee underscore id employee underscore id COUNT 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 employee count employee count employee from hr dot employee group by sub str substring sub str hire_date 9 5 ครับในส่วนของโค้ดก็จะมีดังนี้นะครับ ก็จะมีการนำฟังก์ชันของ substring มาเพื่อตัดให้เหลือแต่ปีคศอย่างเดียวนะครับ เพื่อใช้ในการจำแนกจัดกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีผลลัพธ์ได้ดังนี้นะครับ ก็จะมีคอลัมน์เป็นปีพศคศนะครับ ปีคศเรียงมีอยู่12อันนะครับ แล้วก็จะมีนับจำนวนของ employee ครับว่าแต่ในละแต่ปีคศนั้นมีพนักงานอยู่กี่คนนะครับที่ทำงานในปีคศนี้นะครับ ที่มี hire date อยู่ในคศนี้นะครับ ครับผมครับ ก็ขอจบการนำเสนอข้อที่ 11 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ